อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ที่ศูนย์เกษตรวิถีนะครับเกษตรอินทรีย์วิถีอิสลามนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันท้ายแปลงนะครับที่เราจะทำนาผักบุ้งกันนะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับ ที่เราเตรียมไว้ใช้สำหรับ ปลูกผักบุ้งนะครับเป็นผักบุ้งแก้ว นะครับผมตรงท้ายแปลงของเรา ก็ส่วนตรงนี้นะครับเราจะทำ เป็นรายได้รายวันนะครับผม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็เรารอ รถนะครับมาไถคาดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณ ด้านหน้า โซน ที่เราจะทำกาแฟยามเช้านะครับเดี๋ยวผมพาไป ชมพื้นที่นิดหนึ่งที่เราจะ ทำเป็นลานกิจกรรมนี่ครับผม ลานกิจกรรมของเรากาแฟยามเช้าบริเวณนี้นะครับ ก็ เรากำลังมุ่งมั่นที่จะทำกาแฟยามเช้าในวันอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์หนึ่งในหนึ่งสัปดาห์เราจะเอาวันอาทิตย์นะครับมาเป็นกาแฟยามเช้าที่จะให้ กลุ่ม คนที่เขาออกกำลังกายแถวน้ำตกห้าตรงนี้นะครับ ได้มา ทานกาแฟกันนะครับผม อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับด้านหน้า ส่วนนี้นะครับด้านหน้า ที่ผมตัดหญ้านะครับที่เห็นเป็นแนวนะครับผม ก็ตรงนี้เราก็จะ ปลูก เป็น ดอกทานตะวัน ต้นทานตะวันนะครับผม ก็ผมก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่เราจะมา sample นะครับมาทานกาแฟกันในกลุ่มสมาชิกของเราเราก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาวางแผน อีกแปลงหนึ่งนะครับที่เราเตรียมไว้สำหรับ ปลูกหญ้าไว้สำหรับเลี้ยง สัตว์ของเราก็คือเป็นแพะนมนะครับพื้นที่เล็กๆที่เป็นพื้นที่ที่เราจะทำอาคารอเนกประสงค์ในอนาคตแต่ตอนนี้เราก็ มา ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์โดยทำเป็นแปลงหญ้านะครับเราจะปลูกหญ้าหวานนะครับผม ก็ตรงนี้ เราก็มีพื้นที่ นะครับใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผมอีกพื้นที่หนึ่งที่เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันเช่นกันนะครับก็เป็นพื้นที่เสาที่เราปักเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จในเรื่องของการทำ คานค้างเสาวรสนะครับตรงนี้เราก็จะมาช่วยกันนะครับ ที่จะเร่งให้มันแล้วเสร็จเราก็จะปลูกนะครับ ต้นเสาวรสนะครับตอนนี้ก็คือบังเข็มนะครับผู้ดูแลศูนย์ของ เยามะของเราก็รับอาสาที่จะ ทำการพรวนดินตำแหน่งโคนเสาที่เราปลูกเสาวรสไป พลางๆระหว่างที่เรารอนะครับคานค้างที่ให้เสาวรสไต่แล้วเสร็จนะครับผมขอรายงานความคืบหน้าไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับผมสมาชิก ของกลุ่มเกษตรวิถีนะครับผมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์